เขามีแบรนด์ของเขาเองเขามีโรงกลึงเขามีเครื่อง ซึ่งเครื่องของเขาเนี่ยก็มีทั้งเครื่องที่เป็นเครื่องจีนแล้วก็เครื่องของไซโก้ แต่สำหรับเจ้าตัวนี้เขาใส่เครื่องควอตซ์ของไซโก้เข้ามา จะน่าสนใจและดีงามขนาดไหนแล้วมันเหมาะสมกับราคาหรือไม่มาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่รายการ Hyper Pixel นะครับกับผมชาติวรชาติสดศรีนะครับวันนี้นะครับเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้ผมมีนาฬิกาของคุณผู้ชายมาอีกแล้วครับผมซึ่งครั้งนี้นะครับเรามากับแบรนด์ที่มีชื่อว่า Pagani Design ครับในรหัสที่มีชื่อว่า พี ดี หนึ่งเจ็ดหกหก ครับซึ่งเจ้าตัว Pagani Design หนึ่งเจ็ดหกหก เนี่ยเขามีด้วยกันทั้งหมดสามสีนะครับอันที่หนึ่งเลยครับคือหน้าปัดสีดำและมี lume นะครับหรือตัว mark เป็นสีออกเหลืองๆเหมือนแบบ lume แบบแนววินเทจนั่นเองครับอันที่สองนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวหน้าปัดสีเขียว และก็สุดท้ายคือตัวนี้ที่เราจะมารีวิวกันนะครับนั่นก็คือหน้าปัดสีน้ำเงินนั่นเองครับอ่าคราวนี้นะครับจะเห็นว่าตัวกล่องผมยังใส่เป็นกล่องกระดาษเหมือนเดิมนะครับเปิดกล่องขึ้นมาเลยครั้งนี้เขาก็มีผ้าเช็ด LENS นะครับของ Pagani Design มาให้เหมือนเดิมนะครับถัดมานะครับก็จะมีแผ่นโฟมนะครับไว้รองแบบนี้ ออกมาว้าวนี่ไงครับในที่สุดตัวนี้ก็มาอยู่ในมือของเราเป็นที่เรียบร้อยหลังจากกดใส่ตะกร้าอยู่นานแล้วก็แน่นอนครับในกล่องก็ยังมีคู่มือกับใบรับประกันมาด้วย นี่แบบนี้เลยนะแล้วก็มีตัวแท็ก นี่ให้มาด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการทดลองใส่แล้วก็ตัดสายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยการตัดสายเนี่ยข้อมือของผมนะครับ หกจุดห้า นิ้วหรือ สิบหก เซนนะครับจะพบว่าตัวนี้ผมตัดสายออกไปทั้งหมดถึงเจ็ดข้อเลยทีเดียวนะครับก่อนอื่นเลยนะครับนี่คือตัวเรือนของนาฬิกานะครับจะเห็นได้ว่ามีการดีไซน์ที่ออกมาค่อนข้างสวยงามมากๆตอนแรกที่เพื่อนๆสั่งมาเนี่ยเขาจะมีการหุ้มพลาสติกที่สายแล้วก็จะมีพลาสติกสีน้ำเงินอยู่ที่ปลายของตัวปุ่มกดทั้งสามอันนี้เรียบร้อยเลยนะครับตรงขอบตรงนี้จะเป็น tachymeter นะครับแต่ว่าปกติ tachymeter ที่เราเห็นในรุ่นของตัว Omega Speedmaster เนี่ยพวกนั้นน่ะจะออกมาเป็นสีโค้งๆกลมๆดำๆแต่คราวนี้จะออกมาเป็นสีเงินเห็นไหมแล้วก็มีการแซะร่องพิมพ์ตัวหนังสือเขียนว่า tachymeter แล้วก็มีความเร็วตามระยะทางสามารถที่จะตรวจจับได้นะครับว่าวัตถุนั้นวิ่งจากจุดที่หนึ่งไปจุดที่สองภายในหนึ่งกิโลเนี่ยตัวนี้ใช้ความเร็วกี่วิก็จะสามารถมาเทียบกับตัว tachymeter ตรงขอบเนี่ยว่ารถหรือวัตถุนั้นเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไหร่ต่อชั่วโมงต่อกิโลนะประมาณนั้นทีนี้ในขณะเดียวกันตัวนี้เขาเป็นตัวเรือนสแตนเลสนะครับหน้าปัด bezel เนี่ยจะหมุนไม่ได้นะครับเป็นแบบตายตัวนะครับตรงตัวฐานด้านข้างของเครื่องนั้นจะเป็นลาย satin finish นะครับปัดกึ่งเงากึ่งด้านตัวนี้ก็จะพบว่าทำออกมาเรียบเนียนสวยมากๆตัวขาลักเรียวบางดูมีความวินเทจแล้วก็มีความหรูหรามากๆนะครับในขณะเดียวกันตรงด้านข้างของเขานั้นจะมีปุ่มด้วยกันทั้งสามตัวซึ่งตัวนี้ก็เป็นการจับความเร็วแบบ chronometer นะครับตัวนี้จะเห็นว่าตัวด้านบนจะเป็นปุ่ม start stop เหมือน chronometer ทั่วไปนะครับตรงกลางนั้นจะเป็น screw down นะครับซึ่งป้องกันน้ำเข้านั่นเองครับแล้วถึงจะทำการเซตเวลาได้ ถัดมาครับปุ่มด้านล่างจะเป็นปุ่มสำหรับการ reset เวลานั่นเองครับนอกจากนั้นตัวสายเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าสายของเขานั้นจะเป็นสาย Oyster แบบโอเมก้าที่มีเอกลักษณ์มากๆคือข้อกลางเนี่ยจะใหญ่ข้อซ้ายข้อขวาจะดูแคบและเล็กในขณะเดียวกันข้อซ้ายข้อขวานั้นจะค่อนข้างปัดเงาแต่ข้อกลางจะปัดด้านสลับกันแทนปกติผมจะเจอว่าตรงกลางเงานะข้างๆจะเป็นด้านอันนี้สลับกัน ในขณะเดียวกันสายของเขานั้นจะเป็นสายแบบ butterfly นะครับเปิดประกบสองด้านแบบนี้เป็นสายแบบ butterfly ทำให้การใส่นั้นง่ายนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องของการเอียงซ้ายเอียงขวาแต่ก็จะมีปัญหากับบางท่านนะครับเพราะว่ามันไม่มี micro adjustment แต่โชคดีว่าข้อต่อของสายเนี่ยเขาให้มาค่อนข้างเล็กนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เนี่ยสายมันก็เลยทำให้ปรับนะครับข้อต่อเนี่ยค่อนข้างง่ายโอกาสใส่แล้วจะไม่พอดีจะยากรวมไปถึงตัว lug เนี่ยก็สั้นนะครับทำให้มันสามารถใส่แล้วโอบอุ้มกับข้อมือได้ค่อนข้างดีครับมาดูในส่วนของตัวหน้าปัดกันดีกว่าครับเป็นหน้าปัดโลหะนะครับสีฟ้ากระจุยกระจายระเบิดระเบ้อมากๆเพราะฉะนั้นเวลาตัวสะท้อนแสงนี่มันสวยมากๆครับมันวาวมันสวยมากๆซึ่งผมชอบหน้าปัด sunburst หนักๆขนาดนี้มากๆเลยนะครับในขณะเดียวกันครับกระจกเนี่ยถ้าเราเอามือลูบเนี่ยมันจะพบว่ามันเป็นทรงโดมเพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆมองเวลาหรือมองตัวหนังสือเนี่ย มันจะให้ feeling เหมือนกระจกนูนนิดๆนะครับทำให้มองดูชัดเจนขึ้นเต็มตามากขึ้นแล้วก็ในขณะเดียวกันในเรื่องของการสะท้อนแสงหรือการตัดแสงสะท้อนเนี่ยตัวนี้มี เอ อาร์ coating มาด้วยนะครับซึ่งจะเห็นเลยว่ามันเป็นสะท้อนแสงออกฟ้าๆเออเนี่ยร่มมันจะสะท้อนสีฟ้าด้วยสะท้อนสีขาวด้วยซึ่ง เอ อาร์ coating ตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับไม่ได้เยอะมากแต่ก็ไม่ได้ว่าน้อยจนไม่มีเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ผมยังเห็นเงาร่มสะท้อนเป็นสีฟ้าบางๆอยู่ซึ่งก็จะช่วยตัดแสงสะท้อนทำให้หน้าปัดมันดูใสขึ้นอันนี้จะมีความพิเศษคือเป็นนาฬิกาใส่ถ่านหรือนาฬิกาควอตซ์นะครับโดยใช้เป็นเครื่อง Japan Movement ที เอ็ม ไอ วี เค หกสิบสี่ ของ Seiko นั่นเองครับซึ่งอันนี้ก็จะให้ความแม่นยำในเรื่องของการวิ่งค่อนข้างสูงมากอยู่แล้วนอกจากนั้นตัวนี้นะครับกระจกด้านหน้าที่เราเห็นเป็นโดมๆนูนๆตัวนี้ใสมากๆเป็น sapphire สังเคราะห์นะครับแล้วก็ปกติในราคาจะจำหน่ายเพียง สองพัน สามพัน เนี่ยไม่มีหรอกครับที่จะให้มาเป็น sapphire crystal น้อยรุ่นมากๆนะครับหาแทบจะไม่ค่อยจะได้เลยในขณะเดียวกันนะครับตัวนี้ยังกันน้ำอยู่ที่ สิบ เอ ที เอ็ม หรือ หนึ่งร้อย เมตรนั่นเองครับความกว้างของตัวสาย lug เนี่ยตัวนี้ไม่เยอะนะครับที่ ยี่สิบมิลลิเมตร ในขณะเดียวกันความยาวสายที่มีมาให้ตอนที่ยังไม่ได้ตัดเนี่ยสองร้อยสิบมิลลิเมตรพอเป็น end link ตันกับสายตันก็เลยทำให้เจ้าตัวนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ด กรัมซึ่งถือได้ว่าน้ำหนักเนี่ยเยอะพอสมควรจะเห็นว่าความหนาของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ในเกณฑ์พอรับได้เลยนะครับไม่น่าเกลียดเลยครับส่วนฝาหลังนั้นจะเป็นขันเกลียวนะครับไม่ได้มีการโชว์เครื่องนะครับเป็นการขันเกลียวเพื่อให้ดูตัวของ detail นะครับจะมีโลโก้ Pagani Design พร้อมรหัสอยู่ในนี้จะเขียนเลยครับว่าเป็น Stainless Steel นะครับ แล้วก็เป็น Water Resistant ที่ สิบ เอ ที เอ็ม หรือ หนึ่งร้อย เมตรในส่วนของการทำงานของตัวหน้าจอเนี่ยจะพบว่าตัวนี้จะมีความซับซ้อนอยู่เพราะมี sub dial ถึง สอง อันซ้ายขวานะครับแล้วก็มีการล้อมรอบด้วยตัว shutter ring นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ย mark ของเขาจะเป็นสีขาวจุดเด่นของเขาอีกหนึ่งอย่างก็คือตัวเข็มชั่วโมงเนี่ยจะเป็นรูปลูกศรเหมือนลูกศรของทางพวก โพไซดอนนะครับของพวกสามง่ามของพวกโพไซดอนส่วนตัวเข็มยาวๆที่คล้ายๆเข็มวินาทีอันนั้นไม่ใช่อันนั้นคือเข็มโครโนมิเตอร์หรือเข็มจับเวลานั่นเองครับกรณีที่เพื่อนๆนั้นทำการกดเจ้าตัวเวลาหนึ่งครั้งคลิกด้านบน ตัวข้างล่างเนี่ยจะเห็นว่ามันเริ่มวิ่งเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหม feel มันจะคล้ายๆพวก split chronograph นะเข็มยาวๆตัวนี้ไม่ใช่เข็มวินาทีนะครับคือเข็มจับเวลาพอตัวนี้จับเวลานะครับเพื่อนๆก็จะพบว่าทางด้านข้างซ้ายกับข้างขวาจะบอกสิ่งที่แตกต่างกัน sub-dial ตรงฝั่งเก้านาฬิกาเนี่ยจะเป็นตัวบอกหน่วยที่เป็นนาทีครับพอเมื่อเข็มนี้วนหนึ่งรอบครบไปแล้วตัวนี้จะขยับหนึ่งนาทีไปเรื่อยๆจนครบหกสิบนาทีในขณะเดียวกันนะครับทางข้างขวาที่สามนาฬิกานะครับ sub-dial ตัวนี้จะเป็นตัวบอกเวลา แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงซึ่งเราก็จะสามารถเห็นเลยนะครับอย่างเช่นตอนนี้มันขึ้นว่าตอนสิบสองนาฬิกามันสิบสองนาฬิกาเที่ยงวันหรือเที่ยงคืนถ้าเป็นสิบสองนาฬิกาก็จะอยู่ลงมาข้างล่างถ้าเป็นยี่สิบสี่นาฬิกาจะชี้ขึ้นข้างบนนั่นเองครับส่วนด้านข้างนี้ก็จะกลายเป็นหกนาฬิกาส่วนข้างนู้นก็จะกลายเป็นสิบแปดนาฬิกาอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งสองวงแหวนนี้จะใช้ในการจับเวลากระบอก เอ เอ็ม พี เอ็ม นั่นเองครับสังเกตนะครับว่ามีเข็มยาวมีเข็มสั้นแล้วเข็มวินาทีไปไหนปกติเนี่ยโครโนกราฟที่มีสามวงหรือเป็นพวกหน้าแพนด้าเนี่ยวงข้างล่างจะเป็นวินาทีใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยไม่มีนะครับอันเนี้ยมันจะกลายเป็นสองเข็มแต่มันเป็นควอตซ์เพราะฉะนั้นมันจะวิ่งออกมาไปเรื่อยๆแค่เราไม่เห็นเข็มวินาทีกระดิกนั่นเองครับแต่ถ้าเราทิ้งเอาไว้ก็จะพบว่าเวลามันเคลื่อนที่ตลอดเวลานะครับแล้วก็แม่นยำมากๆด้วยอันนี้ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของตอนที่เรามองตอนที่ถ่านหมดนั่นเองครับต้องสังเกตว่าเวลาไม่วิ่งแปลว่าถ่านหมดแต่ปกติถ้าถ่านหมดทั่วไปมันจะเป็นเข็มวินาทีไม่วิ่งใช่ไหมอันนี้จะดูไม่ออกนะต้องดูว่าเวลาตรงอยู่หรือเปล่าในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราคิดว่าจับเวลานานพอแล้วให้เรากดปุ่มด้านบนหนึ่งครั้งเพื่อหยุดเห็นไหมครับเจ้าตัวเข็มเล็กๆตัวนี้ก็จะหยุดตรงตำแหน่งนี้แล้วเราก็ทำการกด กึ๊กครั้งเดียวนะครับไม่ต้องรอมันวนทีละอันทีละอันแบบรุ่นแอลบ้าบางรุ่นนะอันเนี้ยเด้งกลับมาเลยเร็วมากๆแต่จะเห็นว่าตัวนี้ไม่มีตัวหน้าต่างบอกวันหรือวันที่เลยนะครับเป็นแบบหน้าตาเรียบๆแบบนี้เลยคราวนี้มาดูในส่วนของตัว bezel นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ สี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเรารวมตัว crown ไปด้วยเนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับ ถัดมาครับตัวความสูงเนี่ยตัวนี้จะมีกระจกที่เป็นโดมนิดๆนะครับโดมไม่มากตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสามมิลลิเมตรนะครับเพราะว่ากระจกเขาจะดูตรงกลางนูนขึ้นมานิดหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันนะครับตัวขา lug นั้นจะอยู่ ยี่สิบ มิลนะครับสำหรับใครจะซื้อสายมาเปลี่ยนก็ไปหาซื้อดูนะครับในขณะเดียวกันนะครับตัว lug to lug นะครับผมนับรวมไปกับตัวขาของตัวสายก็จะพบว่าเรือนนี้ก็จะอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดเก้า นะครับก็จะพบว่าตัวเครื่องของเขาโดยรวมเนี่ยค่อนข้างแบนด้วยซ้ำคราวนี้เรามาลองใส่ขึ้นข้อกันดูดีกว่านะครับ ว้าว เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะเห็นว่าตัวสายของเขาถูกตัดมาพอดีแล้ว ข้อมือของผม หกจุดห้า นิ้วหรือ สิบหก เซนนะครับ ก็ให้ feeling กับน้ำหนักของการใส่งานที่สวยแล้วก็ดูดีมากๆครับ เป็นอีกหนึ่งเรือนที่ผมชอบนะครับ แล้วก็รู้สึก happy มากๆเลยที่ซื้อมา แล้วก็สีมันเนี่ย sunburst โหดร้ายมากนะครับ รู้สึกประทับใจมากๆเลยครับกับ sunburst ตัวนี้ แต่อย่างที่บอกนะครับว่าสายเขาข้างนอกจะเป็นสายเงา ข้างในเป็นสายด้าน ไอตัวข้างนอกจะเป็นสายเงา อาจจะต้องระมัดระวังรอยนิ้วมือ แล้วก็ระมัดระวังรอยขีดข่วนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนสายเพื่อเปลี่ยน character ของเจ้าเรือนนี้กันดูนะครับว่าออกมาเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะครับเราทำการถอดสายเรียบร้อยแล้วครับ จะเห็นว่าตัว end link ของเขาเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นสายตันทั้งคู่เลยนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของตัวเรือนที่เราทำการเปลี่ยนสายนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นสายหนังวัวนะครับ แบบที่เป็นผิวด้านๆไม่ได้เป็นลายหนังจระเข้นะ เป็นหนังวัวเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ สีน้ำตาลเข้ม ก็ทำให้ตัวเรือนดูมีความวินเทจแล้วก็ดูสวยเด่นมากขึ้นเพราะหน้าปัดเนี่ยมันสวยอยู่แล้ว เป็นสีฟ้ามันก็ขึ้นอยู่แล้วนะฮะ ตอนนี้จะเห็นว่าพอเมื่อเอาขึ้นข้อแล้วเนี่ยสายสีน้ำตาลกับหน้าปัดสีน้ำเงินก็ดูโดดเด่นอยู่แล้วนะครับ เพราะเนื่องจากตัวเรือนสวยอยู่แล้ว สีสันสวยอยู่แล้ว พอมาใส่กับสายสีน้ำตาลอย่างเงี้ยดูดีมากๆนะครับ ก็เรียกว่าออกมาดู casual ขึ้นนะครับ มีความวินเทจมากขึ้น ดูเดรสมากขึ้น อันนี้ก็ถือว่าทำมาได้สวยนะ นี่ใครที่สนใจนะก็ลองดูนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับกับเจ้าตัวนี้ คราวนี้นะครับเรามาลองเปลี่ยนโทนนะครับ ให้มีความดุดันเข้มขรึมมากขึ้นนะครับ คราวนี้ผมเปลี่ยนเป็นสายหนังสีดำนะครับ ปั๊มลายจระเข้นูนๆแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าโอ้โห ดูหรูและดูแพงขึ้นมามากๆนะครับ ส่วนหน้าปัดสีน้ำเงินยังคงทำหน้าที่ได้อย่างโดดเด่นสวยงาม ตัดกับตัวสายได้อย่างดีนะครับ มาลองขึ้นข้อกันดูดีกว่าครับ พอเรือนนี้นะครับใส่เข้าไปกับสายหนังจระเข้วิดูสวยเลยนะเฮ้ยอันนี้ดี อันนี้รอด สายหนังจระเข้นะนี่ใครซื้อเรือนนี้ถ้าอยากเปลี่ยนนะ ซื้อสายหนังจระเข้มาใส่สวยเลยครับ รอดยิ่งได้สายเงาเงาด้วยจะดีใจมาก เพราะว่าตัวนี้หน้าปัดมัน sunburst ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใส่สายเงาเงามากๆเนี่ยจะยิ่งสวย และยิ่งพอเป็นลายหนัง texture จระเข้เนี่ยรู้สึกสายมันดูแพงดูหรูขึ้นมาเลย อันนี้ถือว่าดูดีนะครับ อันนี้ถือว่าดูดี อันนี้ผ่านเลยครับสำหรับสายหนังจระเข้เส้นนี้สีดำนะครับ ออกมาดูดีมากๆเอออันนี้ดูดีเลยนะ ชอบชอบชอบดูเดรสขึ้นดูหรูขึ้น อันนี้ถือว่าประทับใจครับ คราวนี้นะครับเรามาเปลี่ยนนะครับตัวสายให้เป็นสายผ้าแบบแนวสายนาโต้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่า character มันจะดูสนุกสนานขึ้นดู casual มากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูแล้วน่ารักหล่อเออเนี่ยใส่แล้วหล่อเลยเนี่ยรู้สึกมันเปลี่ยนสายได้หลากหลายชนิดมากกว่านะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเมื่อกี้สายหนังจระเข้สีดำก็ดูเท่นะครับแสดงว่าเป็นรูปทรงนาฬิกาที่ใส่กับสายทรงอะไรก็ได้เอออันเนี้ยดีอ่ะชอบ ก็โดยรวมถือว่าโอเคนะครับ ในเรื่องของตัวปุ่มจับเวลากับปุ่มที่เป็น start stop กับปุ่ม reset เนี่ยผมเสียดายว่ามันน่าจะทำตัวเกลียวตัวล็อกเนี่ยคล้ายๆกับเจ้าตัวของตัว Rolex Daytona เนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับ เพราะมันจะป้องกันมือไปกดโดนนะ แต่อย่างเงี้ยก็ใช้ระวังหน่อยก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ดี ส่วนสายนาโต้เห็นไหมฮะ ก็จะออกมาเป็นสายผ้าแบบนี้ออกมาสวยงามมากๆครับ ตัวนี้ก็ถือว่าออกมาสวยงามถูกใจมากๆนะครับ แล้วก็ detail ของนาฬิกาเนี่ยเกินราคาไปไกลนะครับ สีสันโดดเด่นสะดุดตา แล้วก็มีการเคลือบ เอ อาร์ ที่บริเวณหน้ากระจกของตัว sapphire ของเขาทำให้เราเห็นเงาสะท้อนสีน้ำเงินเข้มๆแหมและแถมยังได้ตัวเรือนนะครับเป็น stainless steel ทั้งเรือนนะครับ พร้อมสายแบบสายปันๆเท่ๆ และยังกันน้ำได้ถึง หนึ่งร้อย เมตร ด้วยเครื่อง Movement Japan ที เอ็ม ไอ ของทาง วี เค หกสิบสี่ จาก Seiko นะครับ แค่นี้ก็ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว กับราคาจัดจำหน่ายเพียง สองพัน ไม่เกิน สามพัน บาทประมาณนั้น ใครที่สนใจได้ใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็ลองไปหาซื้อไปหาตำกันดู ใครชอบสีเขียวสีน้ำเงินสีดำเลือกเอาตามสะดวกเลยครับสำหรับวันนี้ผมวชาติศรีนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ กับคลิปของทาง HYPER PIXEL อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ จะขอขอบคุณมากๆเลย แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย โอเค HYPER PIXEL.